คณะกรรมาธิการงบประมาณชุดใหญ่นะครับก็มีมติที่จะคว่ำมติของอนุกรรมาธิการชุดเล็กนะครับอนุ ครุภัณฑ์และ ICT นะครับโดยการคืนงบประมาณนะครับในการจัดหา F-35 ให้กับกองทัพอากาศนะครับซึ่งกองทัพอากาศเนี่ยทำการอุทธรณ์มานะครับจากการที่ถูกตัดงบประมาณแต่ว่าเป็นการตัดงวดแรกลงนะครับจาก730ล้านบาทนะครับ735ล้านบาทเนี่ยเหลือเพียง369ล้านบาทเท่านั้นนะครับ โดยผลการลงมตินะครับก็เห็นชอบนะครับให้มีการคืนงบประมาณในการจัดหา F-35 นะครับ2ลำนะครับมูลค่า 7.3 พันล้านบาทนะครับโดยงบประมาณงวดแรกเนี่ยเหลือ369ล้านบาทนะครับ เสียงที่เห็นชอบเนี่ยจำนวน45เสียงนะครับไม่เห็นชอบ22เสียงนะครับแล้วก็งดออกเสียง1เสียงก็ทำให้งบประมาณของกองทัพอากาศนะครับก็กลับคืนไปนะครับแล้วก็สามารถที่จะดำเนินการจัดหา F-35 ในปี 2566 ได้นะครับแต่ว่าต้องจ่ายงวดแรกเนี่ยจำนวน369ล้านบาทเท่านั้นนะครับจากงวดเดิมเนี่ยที่ต้องจ่าย375ล้านบาท นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีมติเห็นชอบในการตัดงบจัดหาสปายแวร์เปกาซัสนะครับของกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับ โดยที่กรรมาธิการเนี่ยลงมติเห็นชอบจำนวน41เสียงนะครับไม่เห็นชอบ20เสียงแล้วก็งดออกเสียง4เสียงนะครับ สำหรับการตัดงบประมาณแล้วก็การคืนงบประมาณของ F-35 เนี่ยก็ทำให้กองทัพอากาศเนี่ยสามารถดำเนินการจัดหาต่อไปได้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็กองทัพอากาศก็ต้องไปดำเนินการขออนุญาตคองเกรสนะครับแล้วก็ขออนุญาตรัฐบาลสหรัฐนะครับเพื่อทำการจัดหานะครับ ซึ่งข่าวนี้เนี่ยก็เป็นไปตามกระแสข่าวที่มีการออกมานะครับว่าสุดท้ายเนี่ยมีการล็อบบี้ให้กรรมาธิการเสียงส่วนใหญ่เนี่ยมีการพลิกมตินะครับเพื่อคว่ำมติเดิมแล้วก็บรรยากาศในการอภิปรายนะครับก็มีการอภิปรายในวันเดียวนะครับคือวันอังคารที่ผ่านมานะครับแล้วก็ มีการพูดคุยกันนะครับแต่ว่าสสส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้อยู่ฟังนะครับแต่ว่าในวันต่อมานะครับก็มีการกลับมาโหวตคว่ำมติเลยนะครับก็คาดว่าอาจจะเป็นการล็อบบี้แล้วก็คุยไว้แล้วนะครับว่าจะเป็นอย่างนี้ ส่วนงบประมาณงวดแรกนะครับที่เหลือแค่369ล้านบาทเนี่ยก็อาจจะมีได้2ทางนะครับก็คือว่าทางแรกเนี่ยอาจจะเหลือการจัดหาแค่ลำเดียวนะครับก็คือว่าจากเดิมเนี่ย 7,200 เนี่ยก็เหลือแค่ 3,000 กว่าๆนะครับเป็นจำนวนที่จัดหาได้พอแค่1ลำนะครับร้อยกว่าล้านเหรียญนะครับหรือว่าอย่างที่2นะครับก็เป็นการของงบประมาณในปีที่2เพิ่มมากขึ้นนะครับอาจจะขอเพิ่มในราวๆสัก 2-3,000 ล้านบาทนะครับเพื่อเอามาโปะใน ยอดงวดแรกที่ถูกลดออกไปนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องดูต่อไปครับว่าจะเป็นยังไงนะครับหรือว่าอย่างที่3นะครับถ้าอาจจะทำจริงๆนะครับก็คืออาจจะเป็นการผันงบประมาณจากโครงการอื่นที่ทำไม่สำเร็จนะครับเพราะว่ากองทัพอากาศเนี่ยมีโครงการที่ทำไม่สำเร็จอยู่จำนวนมากนะครับที่เกิดขึ้นในสมัยของ งบปีงบประมาณ 2564 นะครับที่มีการรื้อแล้วก็ตัด P&D ออกนะครับก็มีเงินอยู่ในมือราวๆสักพันกว่าล้านเลยนะครับก็ถ้ากองทัพอากาศจะเสี่ยงนะครับเสี่ยงในการผันงบประมาณมาก็อาจจะเป็นไปได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการจบ process น่าจะใกล้จบ process ของประเทศไทยแล้วนะครับ เพราะว่าเหลือวาระ 2 วาระ 3 เนี่ยก็น่าจะไม่มีอะไรพลิกโผแล้วนะครับ เหลืออย่างเดียวก็คือ process ของการขออนุมัติจากสหรัฐนะครับ ซึ่งก็ต้องมีการขออนุมัติทั้ง กระทรวงกลาโหมนะครับ ในการพูดคุยกันถึงเงื่อนไขนะครับ แล้วก็ส่วนสำคัญก็คือกระทรวงการต่างประเทศนะครับของสหรัฐคือ State Department นั่นเอง ถ้ามีการอนุญาตนะครับ แล้วก็คองเกรสเนี่ยให้ผ่านนะครับ ก็สามารถจะจัดหาได้นะครับ โดยการขอยื่นจัดหาเนี่ยก็จะยื่นไปครั้งเดียวเลยนะครับ 12 ลำนะครับ ก็จะเป็นมูลค่าเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราคงได้ทราบกัน แล้วก็อุปกรณ์ไหนบ้างเนี่ยเราก็จะทราบกันตอนที่คองเกรสเนี่ยอนุมัตินะครับ แต่ถ้าไม่มีการอนุมัติมานะครับ ก็ถือว่าไม่สำเร็จนะครับ ก็ต้องคืนงบประมาณไปนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็ยังไม่รู้ว่ากองทัพอากาศจะคืนงบประมาณ หรือว่าจะแอบผันไปใช้ในโครงการอื่นหรือเปล่านะครับ ก็จะลองดูกันอีกทีนะครับ แต่ว่า process เราจบแล้วนะครับ รอคองเกรสอย่างเดียวนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ซึ่งโอกาสก็พอมีนะครับ ในการที่คองเกรสจะอนุมัตินะครับ TAF ก็พูดมาหลายปีแล้วนะครับ ก็เชื่อว่าคองเกรสเนี่ยน่าจะอนุมัติให้นะครับ แต่ว่าอนุมัติแบบมีเงื่อนไขแน่นอนนะครับ ซึ่งเงื่อนไขเนี่ยเราจะรับได้หรือเปล่า แล้วก็เงื่อนไขจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับ